ผู้ใดนะผู้ใด จิตดูใจตัวเองนะ ถ้าใจตัวเองโลเลเนี่ย มันหลวงตาพูดว่ามีกิ๊กนั่นแหละ นะ ใจประเภทนี้ ไม่สมควรแก่ธรรม ไปอยู่วัดไหนก็ตาม อยู่ไม่ได้นานหรอก นะ อย่างครูบาอาจารย์สั่ง แต่ไม่ได้ว่าครูบากรุณานะครูบากรุณาก็ไปก็ไม่แม่ หลวงตาสั่งให้ไปอยู่ถ้ำนมผา แต่ปีนี้ก็จะกลับมาจำพรรษาที่เดิม กลับมาสู่บ้านนะอันนี้ไม่ได้ว่ากันเพราะนี่เป็นคำสั่งครูบาอาจารย์แต่ใจที่เห็นไหม มา เขาเรียกใจไม่มีที่อยู่ ไม่ยอมตายไม่สละตายสละเป็นกับมันเลยนะ โอ้ยใจนี่แหละคือกิเลสกิเลสมันอยู่ที่ใจเนี่ย ดับที่ใจเนี่ยเห็นไหมท่านบอกว่า เหตุปัจจโยนี่ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานนะเห็นไหม ดับที่เหตุก็ดับที่ใจนี่แหละ นะ ชนะมันได้ยังไง ใจมันปรารถนาลามก ใจอยาก ใหญ่อยากเนี่ยอยากขนขวายหา ชื่อเสียงเกียรติยศทรัพย์สักการะเนี่ยโอ้ยไปของเขาเนี่ยมีแต่กิเลส เนี่ยมีแต่ใส่ปุ๋ยมันอะ เป็นปุ๋ยอย่างดีให้กิเลสเลยนะ ฮะ จำได้ไหมพระพุทธเจ้า นั่งอยู่ต้นศรีมหาโพธิ์ พระองค์ใจพระองค์จิตพระองค์ ถึงร่างกายเลือดเนื้อเราจะเหือดแห้ง เห็นไหม เราจะไม่ยอมลุกจากที่ เข้าใจความหมายไหม มันอยู่ภาคใต้ นะ เรามาตรวจสอบตัวเองนะตรวจสอบดูดีๆไม่ใช่ไปตรวจสอบคนอื่น ฮะ จะมาแสวงหาสิ่งเหล่านี้นะ โง่เต็มทนแหละ นักบวชเรา ลูกตถาคตไม่สมศักดิ์ศรี นะ เราต้องรวย รวยรวยธรรมนะรวยศีลรวยธรรม ไม่ใช่ไปรวยสมบัติของโลกอย่างนั้นใครก็มีได้ จะไปสร้างวัดอย่างหอปราสาทราชวังก็อย่าไปสนใจมันอยู่กับตอบเนี่ยนะ อยู่กับธรรมะเนี่ย ปลอดภัยที่สุด นะใจมันต้องอย่างนั้นนะนะ เราจะไปหาแต่เงินแต่ทองนะ เอามาทำหาอะไร ฮะ เอามาทำทำไมเอามาไหม เอามาฉาบทาตัวเองทำไมชื่อเสียงกิตติยศลาภสักการะ ถ้าเราเชื่อเรื่องกรรมมันเป็นคนละเรื่องเลยนะกับธรรมะ อยากได้มันก็ไม่ได้หรอกถ้าเราไม่เคยทำไว้ มีแต่ของเก่าของเดิม เดิมตามรอยเดิมซ้ำๆซักๆเกิดตายเกิดมาตายเล่น นี่เขาเรียกหัวใจโลเล ใจไม่มีหลักปักขี้เลนโอนไปโอนมาหวั่นไหว กับโลกธรรม ไอ้อย่างนี้มันไม่สมควรแก่ธรรมะ ใจอย่างนี้รับธรรมะไม่ได้ดอก มันก็รับได้แต่กิเลสไหลเข้ามานั่นแหละ ทับถมหัวใจตรงนั้นเต็มไปด้วยกิเลสตัณหาเหมือนเดิม กิเลสมันไม่ได้กลัวพรรษา มันไม่ได้กลัวพัดยศนะ กิเลสเนี่ยมันกลัวอะไรรู้ไหมกลัวนักปฏิบัติ อะ มันกลัวศีลกลัวธรรมะ มันเป็นข้าศึกต่อกันนะนะ มันกระจอกมากที่เป็นข่าวเป็นข่าวเนี่ย สมัยพุทธกาลยิ่งกว่านี้อีก พระที่ไม่ละชั่วกลัวบาปเนี่ย มันจะมีวินัยอ่ะ สองร้อยยี่สิบเจ็ดนี่แสดงว่ามีพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดพระทำชั่ว มีเหตุพระพุทธเจ้าถึงบัญญัติขึ้น ยิ่งกว่าสมัยปัจจุบันนี่ กิเลสตัณหาเนี่ยมันอยู่ที่ใจเรานี้มันไม่ได้อยู่ที่อื่นถ้าเราไม่สำรวจตรวจสอบตัวเองนะนะ ไม่มีสติไม่มีปัญญาส่องก็ไปเห็นใจตัวเองเนี่ยโอ้ย มันก็ลุ่มหลงอยู่ดีจะบวชนานขนาดไหนก็ตามไม่ต้องไปสอบเอาบทเรียนนั้นบทเรียนนี้หรอก มา ตรวจสอบแค่ใจตัวเองนี่ก็พอแล้วนี่ข้อสอบโจทย์อยู่ตรงนี้คำตอบก็อยู่ตรงนี้ อยู่ที่ใจเนี่ย หิริโอตตัปปะ นะความ ละอายแก่ใจความกลัวเกรงกลัวต่อบาป เป็นพื้นฐานของใจที่จะมีธรรมะ วันนี้เป็นคนมันยังไม่เต็มเลยรู้จักไหมเป็นคนไม่เต็มคือมันไม่มีศีลน่ะ ฮะ แล้วมันจะมีปัญญาได้ยังไงมันก็มีแต่ความปัญญาทางโลกมีแต่ทำลายล้างอ่ะ ฮะ มีแต่ความเดือดร้อนนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นนักบวชไม่ว่าจะเป็นสมมติเป็นอะไรก็ตาม ถึงจะเป็นสมมติสงฆ์ก็ทำชั่ว ถึงจะเป็นสมมติเป็นตำรวจมันก็เป็นตำรวจชั่ว ถึงจะเป็นอะไรก็ชั่วงั้นแล้วถ้าใจมันไม่มีความละอาย โลกแห่งการสมมุติเนี่ยพวกเราก็เป็นสมมุติสงฆ์บวชมาเนี่ย ทำไงจะเลยสมมุติขึ้นไปเป็นอริยสงฆ์ได้ มันต้องทำให้เต็มก่อน ทำศีลให้บริบูรณ์ก่อนคือเต็มคนน่ะ อันนี้คนยังไม่เต็มเลยมันเป็นสัตว์เดรัจฉานน่ะคนในร่างของคนมันเป็นเดรัจฉานน่ะจิตใจมันน่ะเนาะมันไม่มีศีลเห็นไหมมันก็ไหลไป ศีลธรรมนี่แหละทำให้คนต่างจากสัตว์รู้ไหม เป็นตัววัดเลยแหละ วัดตัวเองวัดใจตัวเองดูนะ จะภาวนาจะมาบวชมาอะไรมานั่งห้อยรูปประคำเท่าหัวแม่ตีนเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาหรอกพวกนั้น มันจะมีปัญญาเอาตัวรอดได้ยังไง ถ้าไม่มีศีลนะนะ ไม่มีหิริโอตตัปปะ ศีลธรรมมันทำให้งามให้ใจงามเพราะนั้นนักภาวนาเนี่ยต้องตรวจสอบตัวเอง ฝึกตัวเองใจตัวเองแท้ๆจิตตัวเองแท้ๆฝึกไม่ได้บวชมานี่มาอบรมจิตอบรมใจ โดยนำเอาศีลนะมาให้มันก่อน เอามาใส่ไว้ก่อนถ้าศีลไม่มี นะ มันจะมีปัญญาหรือมันก็ลุ่มหลงไปตามสัญญาอารมณ์เดิมๆฮะ นิสัยเดิมๆสันดานเดิมๆฮะ มีแต่ความปิ้นป้อนหลอกลวงใจเนี่ย ฮะ เนี่ย พวกเราต้องตรวจสอบตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยมีสติสัมปชัญญะ สติแนบอยู่เลยลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านี้งานเรามีแค่นี้ งานของผู้ใฝ่ธรรมงานของนักปฏิบัติ อานาปานสติเนี่ย นี่ทำให้มากทำให้มากเจริญให้มาก มา ไม่ต้องไปรู้ชื่อของธรรมะสักชื่อก็ได้ ขอให้รู้สึกตัวอยู่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกแค่นี้พอ รู้แค่นี้จะไปอธิบายจะไปสอนคนได้ยังไงไม่ต้องไปสอนมันหรอก อย่าไปคิดอย่าไปสอนมันเลย หลวงตาก็ไม่เคยคิดหรอกจะมานั่งพูดอย่างเงี้ย มีแต่สอนตัวเองอบรมตัวเองนี่แหละ อ่ะ ใครอยากไปตื่นตีหนึ่งตีสองมาคุยมาเทศมาสอนเนี่ยไม่มีหรอกไม่บ้าขนาดนั้นหรอกมีแต่บ้าแหละที่อยากมาไปเทศสอนคน อ่ะไม่สอนหรอกมีคนสอนเยอะแยะในโลกในประเทศไทยเนี่ย นะ ต้องไปห่วงเขาหรอก สอนตัวเองฝึกตัวเองเนี่ย ส่องลงที่หัวใจ เรียกว่าสิกติ สังเกตสังเกตสังเกตไม่ใช่ไปคิดนะ สังเกตตามรู้ตามดูอนุปัสสี อะ ตามรู้ดูลมไปอยู่ในฐานของลมก็เหลือบไปมองมั่งมองซึ่งความคิด อะ ดูลมไป แบ่งไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปดูความคิดด้วยดูลมห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันมีทั้งสมถะและวิปัสสนาในตัวเดียวของมัน อานาปานสติสมาธิ นะ ดูลมดูความคิดเห็นไหม ดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นธรรมคนเรารู้ทันความคิดตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ไปทำอะไรหรอกมันมีศีลนะ ดูที่มโนกรรมที่เหตุของมันเนี่ยมันจะ ไม่บริบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญามันเป็นไปไม่ได้หรอก นี่แหละมันอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ นะ ใครอยาก เลยเข้าไปสู่ความเป็นอริยะ นะ ต้องเป็นคนให้มันเต็มก่อน <laughs> นะ ต้องมีศีลก่อนอันนี้ศีลก็ไม่มีโกหกพกลมนะ ปิ้นป้อนหลอกลวงตัวเองหลอกลวงคนอื่นอยู่นะไม่มีทางอ่ะคนอย่างนั้นอ่ะ มันละห่างไกลจากธรรมอันละเอียด นะ มันก็จะหนักหน่วงไปด้วยกิเลสตัณหา มีแต่พอกพูนความชั่วเลวทรามนะ ถ้าเราเห็นความคิดเรานะ ถ้าดูดีๆมันจะมีแต่ความคิดไม่ดี มันก็จะแก้ไขโอ้กูนี่ชั่วเหลือเกินนะเนี่ยจิตใจเนี่ย มันจะเห็นความไม่ดีน่ะนะ ยิ่งภาวนาไปยิ่งคิดไม่ดีมากเลยนะเห็นมากทันมากเลยนะ เดี๋ยวตำหนิคนนั้นเดี๋ยวตำหนิคนนี้ ความคิดเนี่ย ฮะ โอ้ยทำไมภาวนาไปเห็นแต่ความไม่ดีใช่ หลวงตาเนี่ยฝึกใหม่ๆเนี่ยความดีไม่มีแม้แต่เสี้ยววินาทีเห็นแต่ความไม่ดีของตัวเอง นะ เห็นแต่ความคิดที่ชั่วช้าลามกในของตัวเอง โอ้ยไม่รู้มันมาจากไหน เราไม่ดูมันไงนึกว่ามันคิดบวกพวกคิดบวกเนี่ยโกหกตัวเอง ลองนั่งดูไม่เชื่อไม่ต้องมาเชื่อหลวงตาก็เลยนั่งดูว่ามันจะคิดบวกได้กี่ครั้ง นอกนั้นละคิดคิดลบหมดแหละ ละ จำไว้ นะ มันคิดบวกแต่ปาก แต่ความคิดจริงๆเนี่ยโอ้โห ร้ายกาจมาก ความคิดนี่ทรงพลังมาก นะ ถ้าเราเราฝึกอานาปานสติเราจะเห็นเลย เห็นความคิดเนี่ย เห็นความไม่ดีเห็นความโอ้โห น่ารังเกียจมากความคิดเนี่ย จะเห็นมาร มารที่มีฤทธิ์คือความคิดของเราเองเนี่ย เก่งมากเลยนะไอ้ความคิดนี่หลอกลวงเก่ง หลอกลวงไม่แค่ตัวมันเองเนี่ยบางทีมันหลอกว่ามีผีเนี่ยผีมาเห็นไหม ผีจะมาบีบคอนะมันก็หลอกว่าเป็นโน่นเป็นนี่อยู่เรื่อย จริงไหม ถ้าดูไปมากๆลมจะหายไปเดี๋ยวตายตายมันตัวมันเห็นไหมความคิด หลอก <laughs> เราจะเป็นสมาธิเข้าหน่อยตายตายมันหลอก <laughs> เห็นไหม มันโอ้โหเห็นมัน ลองตามรู้ตามดูมันทุก เสี้ยววินาทีนะเห็นมันนะ นะก็เรียกสัพพยุตกันเลยถ้าสติปัญญา มีกำลังพอนะเห็นมากเลยนิดเดียวก็เห็นเหมือนแสงอะความคิดเนี่ย ฮะ แป๊บเดียวเนี่ยเห็นเลย เนี่ยเกิดดับเกิดดับเกิดดับซัดกันอยู่อย่างเงี้ยเลยนะความคิดเนี่ย กับสติปัญญาเนี่ยนี่ โอ้มัน สุดยอดมากนะธรรมะสติปัญญานะ ถ้าเราเห็นความชั่วกลัวบาปเห็นความชั่วของความคิดเราเนี่ย นะ ไม่มีที่อื่นหรอก ถ้ายังไม่เห็นโทษของความคิดล่ะยังห่างไกลคำว่าสัจธรรม พูดได้ขนาดนี้เลย ดูไปดูไปดูไป เกิดดับเกิดดับเกิดดับความคิดเนี่ย ซัดเข้าไปจน เงียบหายไปไม่คิดนะ พอมันไม่คิดมันก็ไม่ดับ อ้าว มันหายไปไหนเพราะมันไม่เกิดมันก็จะมีอะไรมาดับทีเนี้ย อ้าว ความสงบจากความคิดนี่แหละ ทีเนี้ย เราจะเห็นเลยโอ้ความสงบชนิดนี้นะ ไม่รู้จะพูดยังไงสงบจากความคิดเนี่ย นะ โหอัศจรรย์พันลึก มีคนหลายคนถามว่าเป็นคนมันต้องคิด ว่างั้น ถูกต้อง ถูกต้องที่สุดเลยเป็นคนมันต้องคิด นะ ใครก็ตามที่คำว่าเป็นคนเป็นสัตว์เป็นอะไรก็คิดหมดแหละ แต่ถ้าพวกที่ไม่คิดเนี่ยพวกที่สิ้นคิดเนี่ยไม่ใช่คน หลวงตากล้ายืนยันว่าไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ <laughs> ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นแหละถ้าพวกไม่คิด <laughs> ไม่ปรุงไม่แต่งแล้วมันก็ไม่เป็นอะไรไงไม่รู้จะเป็นอะไร มันไม่มีสิ่งไหนที่จะเป็นอีก เห็นไหม พอมันหยุดคิดปรุงแต่งแล้วมันก็ไม่เป็นอะไรไง มันก็ไม่มีผิดมีถูกไม่มีบุญมีบาปไม่ดีดีมีชั่วไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ ฮะ ไม่เป็นอะไรทั้งนั้นแหละ เรียกว่าสุญญตาอนัตตา ฮะ แค่นี้ ฮะ ความเป็นปัจจุบันธรรมก็จะเกิดขึ้นตรงนั้นนะ ฮะ ความสงบระงับก็จะเกิดขึ้นสงบแบบนี้เนี่ยสงบถาวรเลยนะจะบอกให้ เคยรู้จักว่าถาวรวัตถุ <laughs> แต่ความสงบถาวรเนี่ยเหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง สงบจากความคิดปรุงแต่งต่างๆนานา ในภาษาพระเจ้าเรียกว่าอสังขตะ ไม่ปรุงแต่ง ไม่คิดปรุงแต่งนะ เมื่อมันไม่คิดมันก็ไม่เป็นอะไรมันก็สงบแค่นั้นแหละจบลงตรงนี้ นะ แต่ต้อง อาศัย ลมหายใจเข้าหายใจออกต้องอาศัย อานาปานสติเนาะ